เชิญ test ได้เลยนะคะ เชิญค่ะ เชิญที่รถเลยนะคะ เชิญคุณหญิงนั่งเลยนะคะ เดี๋ยวเปิ้ลขออธิบายการใช้งานคร่าวๆในการทดลองขับนะคะ เบาะของเราเป็นเบาะไฟฟ้านะคะ ปรับได้6ทิศทาง คุณหญิงลองปรับดูนะคะ เพื่อเวลาขับจะได้ นั่งได้สบายนะคะ ปรับขึ้นลง
อ๋อโอเคค่ะ
นะคะ อันที่2คือพวงมาลัยนะคะ พวงมาลัยของเราสามารถปรับได้4ทิศทาง อันนี้โอเคไหมคะ ถ้าคุณลูกค้านั่ง
อ๋อโอเคค่ะพอดีเลย
แตรของเราจะอยู่ตรงโลโก้ MG นะคะ เผื่อมีเหตุฉุกเฉินจะต้องบีบแตร ด้านนี้จะเป็นก้านปัดน้ำฝนนะคะ ฝั่งนี้จะเป็นที่ปรับกระจกซ้ายขวา เดี๋ยวผู้หญิงรบกวนปรับทางด้านซ้ายก่อนเนาะ
ค่ะ อ่ะ
ให้คุณหญิงสามารถมองเห็นได้ชัดๆนะคะ
อ๋อโอเค
เดี๋ยวเปิ้ลขออนุญาตไปนั่งฝั่งนู้นเพื่ออธิบายฝั่งนู้นเนาะ แล้วยังไงรบกวนคุณหญิงปรับฝั่งขวานะคะ
ค่ะ
ขออนุญาตคุณหญิงนะคะ เปิ้ลอธิบายต่อนะคะ ตัวด้านนี้จะเป็นไฟเลี้ยวซ้ายขวานะคะ ด้านล่างจะเป็น Cruise Control นะคะจะเป็นเกียร์ EDU 10 Speed นะคะ มาพร้อมด้วยเบรกมือไฟฟ้าและก็ Auto Hold Auto Hold ใช้งานยังไง เวลาที่คุณหญิงขับรถไปจอดติดไฟแดง คุณหญิงเหยียบเบรกอยู่ใช่ไหมคะ กด Auto Hold 1ครั้งให้ไฟติด แล้วก็สามารถยกขาออกจากแป้นเบรกได้เลยนะคะ เมื่อไฟเขียวคุณหญิงก็สามารถเหยียบคันเร่งได้เลยนะคะ รถก็จะวิ่งต่อไป
อืม
มันช่วยเรื่องความสะดวกสบาย
ค่ะ
นะคะ ยังไงรบกวนคุณหญิงคาดเข็มขัดนะคะ ค่ะยังไงเราไป test drive กันเลยนะคะ
ได้ค่ะ
ค่ะมีระบบ เบรกอัตโนมัตินะคะ แล้วก็จะมีระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแปรผันตามรถคันหน้านะคะ เมื่อรถคันหน้าชะลอรถเราก็จะชะลอตามนะคะ ตัวนี้จริงๆสามารถปรับได้3ระดับจากหน้าจอเลยนะคะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเปิ้ลอธิบายให้ผู้หญิงฟังคร่าวๆตอนออกรถนะคะ แล้วก็ จะมีระบบเตือนจุดอับสายตา ในกรณีที่รถมอเตอร์ไซค์วิ่งสวนอย่างเงี้ยมันก็จะมีไฟกระพริบซ้ายขวาให้นะคะ ตอนนี้ถึงโชว์รูมแล้วนะคะ ยังไงรบกวนคุณหญิง ถอยหลังเข้าซองเลยเนาะ ค่ะ ตอนนี้นะคะรถของเราเนี่ยจะมีกล้อง 360 องศาพร้อมกล้องมองหลังนะคะ มันก็จะช่วยให้คุณหญิงถอยจอดได้ง่ายขึ้น ในกรณีที่เวลาเข้าซองอย่างเงี้ยค่ะ กลัวมันจะมีข้างๆอย่างเงี้ย มันก็จะมีซ้ายขวาให้เราดูนะคะ คุณหญิงก็จะไม่เกิดอุบัติเหตุไปขูดฟุตบาทนะคะ ช่วยเรื่องความสะดวกสบายให้ลูกค้ามากขึ้น ค่ะ ยังไงเปิ้ลรบกวนคุณหญิงกดสวิตช์ออนให้เปิ้ลหน่อยนะคะ2ครั้ง แล้วก็ ดับเครื่องค่ะ แล้วก็ตบก้านปัดน้ำฝนเข้าหาตัวหนึ่งครั้ง ตัวนี้ไฟด้านหน้าจะติดนะคะ เดี๋ยวเปิ้ลลงไปอธิบายให้คุณหญิงฟังด้านล่างเนาะ ตัวไฟ Follow Me นะคะ ช่วยในเรื่องการส่องแสงสว่างเวลาที่คุณหญิงไปจอดรถในที่มืดๆอะค่ะ ไฟตัวนี้จะติดประมาณ 30 วินาที ช่วยให้คุณหญิงเดินเข้าบ้านได้อย่างสะดวกนะคะ ไม่สะดุดหกล้มกับอะไรนะคะ ตรงนี้ก็จะช่วยเรื่องความสะดวกสบายเพิ่มมากขึ้นนะคะ ยังไงเดี๋ยวรบกวนคุณหญิงไปตอบ ส่งใบประเมินให้เปิ้ลนิดนึงนะคะ
ได้ค่ะ
เชิญค่ะ ยังไงรบกวนคุณหญิง กรอกใบประเมินให้เปิ้ลนิดนึงนะคะ
อืมไปประ
การใช้รถเป็นยังไง ค่ะ
เรียบร้อยค่ะ
ค่ะ ยังไงขอบพระคุณคุณหญิงมากนะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ